สวัสดีค่ะ คาร์ไบรท์ โปรดักต์วันนี้รีวิวรถรีโว่4ประตูนะคะ แต่งเบาะภายในแล้วก็ปูพื้น คันนี้ ลาย VEP อีกแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นลายขายดีของทางร้าน เรียกได้ว่าเป็นลาย signature เลยก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเห็นแบบนี้ปุ๊บจะนึกถึงคาร์ไบรท์ โปรดักต์ทันที แต่คันนี้เป็นเลือกเป็นสีอย่างนี้ค่ะ เลือกสียืนสีดำตัดสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็เป็นตะข่ายตรงกลาง ได้เย็บข้างนอก ตรงนี้เป็นสีเหลืองนะคะ ด้ายที่ใช้ด้ายไนล่อน หนังหนา1มิลเต็มนะคะ รับประกันความทนเลยตัวนี้ นี่ข้างหน้าเป็นแบบนี้นะคะ งานเราสวมแต่ว่าเข้ารูปเฉพาะรุ่นเลย ดูแทบไม่ออกว่าเป็นชุดสวมนะคะ นี่ด้านหน้า เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน นี่ด้านหลัง หัวหมอนเราทำแยกนะคะ มี3ใบเราทำ3ใบนะ แล้วก็ตรงกลางมีเท้าแขนที่วางแก้วน้ำสามารถเปิดใช้งานได้ปกติ แก้วน้ำก็ยังใช้ได้นะคะ นี่ ภาพรวมจะเป็นอย่างนี้เลย ทั้งเบาะทั้งพื้นนะคะ ด้านหลังของเบาะ คู่หน้านะคะ จะมีกระเป๋าให้ไว้สำหรับใส่ของใส่เอกสารต่างๆได้ หนังที่ใช้เนี่ยค่ะ ดูคุณภาพของหนังนะคะ ตัวนี้ หนังหนา1มิลเต็มใช้ทนนะคะ ประกบฟองน้ำรองผ้าทีคอร์ดอีกชั้นหนึ่ง ผ้าทีคอร์ดนี่ เพิ่มความเหนียวนุ่มนะคะของหนัง ปูพื้นเราปิดเต็มนะคะ ปิดขอบนี้ไล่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 มาจนถึงช่วงนี้เลย ใต้เบาะนี่คือฝุ่นแทบไม่ตกตามพรมเดิมแล้วนะคะ เพราะว่าปิดเต็มไปแล้ว นี่ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ ปูพื้นเราเป็นงานเกรด A นะคะ หนา 13 มิลเต็ม นะคะ เราเน้นงานคุณภาพให้ลูกค้าเท่านั้นนะคะ จะไม่ขายของกะโหลกกะลาให้ลูกค้าเลยนะคะ ชอบสีไหนมาที่ร้านเลือกแล้วก็รอรับได้เลย เราเป็นโรงงานผลิตโดยตรงนะคะ อยู่ลาดพร้าว 124 นะคะ 0917099960 โทรมาคุยกันก่อนได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ